ก็ขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมก็กลับมาอยู่ผมเหมือนเดิมซานเองนะครับแล้วก็กลับมาในเกม Call of Duty Mobile เหมือนเดิมนะครับผม วันนี้ผมก็จะเอาคลิปบรรยากาศการแข่งของ Overkill Master มาให้ทุกคนดูอีกนะครับผมอันนี้เป็นรอบที่2นะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่าว่าแบบมันจะดุเดือดกันขนาดไหนนะทุกคนก็ผมขอคนละหนึ่งไลค์ก่อนนะครับแล้วก็ใครที่ยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับผมถ้าพร้อมแล้วก็ไปกัน มา
เออเห็น LG เต็ม
สวัสดีคนดู
LMG ทั้งตี้เลยเหรอฝั่งเขา
ระดับคลังเต็มเลย
อ๋อโอ้โห
โอ้โห ใช่เหรอ
โอ้โหนั่นไง
หายแล้ว
โอ้โห LMG 3 คน
มึงดูดิ LMG สามกระบอกอ่ะ
ฝั่งเขา LMG 3 คน
disable 5 คนนี่ไม่ไหวแล้วนะ
โฮเกอร์
ต้องออก 5
บอกแล้วฝั่งนู้นเขามี
2
LMG แน่นอนเลยเขาเน้นไปนี่แน่นอนเลย
ผมเล่น จะเอาเอให้เล่น
พอเล่น
ล่างนะบุกล่าง
ไปเนาะ
นั่นแหละ โฮเกอร์ด้วย
ผมสู้ได้แน่นอน
ต้องได้แล้วแหละ
อ๋อ
แตกหนึ่งข้างล่างข้างล่าง
แตก 2แตก3
เหยียบหน่อยเว้ยลูกซองให้ลูกซองเหยียบใจเย็นเว้ย
โย
เหยียบอยู่เพ่เหยียบอยู่เหยียบอยู่
เหยียบหน่อยเหยียบหน่อย คอส
สับเกิดปะนี่
ห้องล่างแตก
สับ ไหมวะน่าจะสับใช่
ตับ
ห้องเล็กตัวห้องเล็กตัวเข้าไปแล้วเข้าไปจุดละ สวยกำลังไปนะกำลังไปหลัง
กลับแล้วกลับมาบน
ล่างบุกปะ
บนมาระเบียงบนมา
ห้องล่างห้องล่าง
ระเบียงบนแตกหนึ่งระเบียงบนแตกหนึ่งห้องล่างใช่ไหมกำลังไป
ห้องล่างห้องล่าง ล่าง
กำลังไปกำลังไป
มีอีกตัว
ตัวหนึ่งตัวหนึ่งตัวหนึ่ง
มีอีกตัวหนึ่งระเบียงล่าง
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ระเบียงล่างแตก
กำลังไป
เดี๋ยวพี่โดนคอน
ชนะได้เว้ยเราชนะได้ ด้วยกันเดี๋ยวผมไปช่วย
อย่าเพิ่งประมาทอย่าเพิ่งประมาทอย่าเพิ่งประมาท
รอแป๊บนึงนะ
ใจเย็น
แล้วบันไดตาย
บ
โด
นลงมาตัวหนึ่งตัวหนึ่งตัวหนึ่ง
ดเจ็บเจ็บเอาสวยระเบียงบนตัวระเบียงบนระเบียงบน
เคลียร์เคลียร์
ระเบียงบนโดดระเบียงบนโดดไปจุดใหม่เลยจุดใหม่เลย
แตก อุ้ย มองข้างบนเลยมองข้างบนปะ
LMG ที่ตัวมัน
โอ้ข้างล่างข้างล่าง
เดี๋ยวปลาคอนให้เดี๋ยวปลาคอนให้เอาเข้า โดนคอนโดนคอนมีคนโดนคอน
ยึดไว้ยึดไว้
โอ้โหข้างล่าง
โอ้โหห้อง 3 ตัวห้อง 3ตัวโอ้โหตายเลยว่ะห้องกลางห้องล่าง3ตัวนะ3ตัวโอ้โหโอ้โห
LMG สี่ห้าดอกเลย
เกิดหลังมันเกิดหลังวะ
เก็บสี่เก็บสี่
สวยสวย
หลัง
หลัง จะวางโทฟี่ไปฮะ
อุ้ยโอ้โหตายเลย
หลังตัวหลังตัวหลังตัวปลาคอนให้แล้วปลาคอนให้แล้ว
อุ้ยหลังมัน
อุ้ยหลังมา
ไม่ไหวละ
เกิดสลับมาเกิดแล้วเดี๋ยว
สับเกิดห้องกลางห้องกลางห้องกลางมี
อุ้ยหลังหลังหลังเกิดหลังเกิดหลังเกิด
สวยสวยสวยปลา
เก็บแล้ว
คอนเข้าไป
เกิดบ่อย
เก็บสี่
แล้วเข้าไปหน่อย
เกิน
เหยียบเหยียบ
เหยียบแล้วเหยียบแล้ว
สวยเอ้าระเบิดตัวเอง
ก็ถามเขายังว่า เราแบนปืนเลย
เออว่ะ
ลืม
ไม่เป็นไรหรอก ไปต่อยาวดิ
โอ้โหปืนไม่ LMG เว้ยลูกซองพี่หมาเลยอ่ะ
สองหมาเลย
ใส่ disable มาด้วย
แล้วพี่จะโอ้โหเข้ายากเลยนะ LMG 3 คนน่ะ แล้วท่านใส่ perk slow มาด้วยนี่พี่คือไม่ได้
เขาใส่ disable มาด้วยอ่ะ
ไปหลัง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 ไป
เข้าอ่ะ
ไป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 
หลังไปหลังไปหลังไปหลัง
จุดใหม่จุดใหม่จุดใหม่มาละ
เราไม่ให้เขายึด
ไปรอเราจุดใหม่เลย
นานเว้ย
ทิ้งให้เขาเลยจุดนั้น
ไม่งั้นมันจะเกมไปไม่ได้ ผมยึดจุดให้
หลังเข้าเหรอ ไม่ใช่
เข้ามารอละ
ไม่ หน้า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 
มาล่างมาล่างสองตัว
เกิดหลังวะ
หลังหลังสองตัว
สับเกิดอ่ะ
หนึ่ง
สับสับสับ
หลังตาย
กี่ตัว
เราฟังเกิด
สองตัว
สวยสวยสับ
หน้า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 สามหน้าสาม
สวยเอ้ยไม่ได้คิวเลยว่ะ ATK อะไรเนี่ย
ทำไมไม่ได้วอร์มแล้วมันโหดวะ
ข้างหลังมีป้อมปืนอยู่นะ
หลังมีป้อมนะหลังมีป้อมปืนระวัง
หลังหลังเกินหลังเกินหลัง
สับเกิดไหมนี่
เปิดอันตีเลยนะ
โอ้ยแม่งเยอะว่ะ
โอ้เหลือสองตัว
เดี๋ยวส่งพินิเตอร์ missile ไปให้นะ
เดมชินตาย สวยสวยยัดมาหน่อยยัดมาหน่อย
ส่งเคอรี่พินิเตอร์ missile ไปให้ละ
เอามาเอามาเอามาให้หมดเอามาให้หมดมีอะไรเอามาให้หมด
จะเปลี่ยนจุดได้ยังนี่
อีก 20วิอีก20วิ
เลยจัดเลยจัดเลย
มีอะไรยัดมาให้หมดมีอะไรยัดมาให้หมด
หน้าตัวหนึ่งเฮ้ย กำลังลอยเลยโก๊ต
เราไป
วางป้อมให้ด้วยวางป้อมมาแล้วหลังวางป้อมมาแล้ว
เยอะว่ะ
เดี๋ยวส่งเคอรี่บีเตอร์ไปให้ ไม่โดนใครเลยสุดยอด
ดูหน้าให้ดูหน้าให้อยู่
โอ้ยหลังเกิดสามตัวเลย
เอาฮอนไปก่อนไป
อุ้ยห้าตัวพี่จ๋าหลังอะ
สวยสวยพี่ม่อนสวย
ตายหมดตายหมด
นี่อัดคลิปไปอยู่ไหมเนี่ย
พี่ม่อนอีกตัวหนึ่งพี่อีกตัวหนึ่งพี่ เอามาดิ
ตอนนี้อัดคลิปปะเนี่ย
ตายหมดตายหมด
สวย มาจุดหมายแล้วมาจุดหมายแล้ว
ไปจุดใหม่
ตายหนึ่งมาช่วยหน่อยมันเกิดหลัง
เราไป
ไปเลยไปเลยพี่กำลังเดินบนอยู่เดินตัดให้อยู่
โอ้ผมแตกว่ะสองวิสองวิ
เราไปรอแป๊บ
สองวิเอง
สองวิ
อุ้ย ไม่โดน
โอ้ย
อีกตัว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 ชอปเปอร์
ให้ได้เย็นให้ได้เย็นให้ได้
สวยสวยสวย
เยี่ยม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 
เยี่ยม
เออชนะแล้วตกใจหมดจูบเลย
เอาวะ
ว่าไม่ถนัด
พี่ต่อไปแปลว่าไม่ถนัดวะพี่
อะไรเฮ้ย
ถนัดอยู่นะ
นี่หมายความว่าไง
แต่ว่าไม่ถนัด
ต้องบอกว่าถนัดเลยถึงจะบอกว่าโอ้โหโฮเกอร์กี่คนเนี่ย
โหไม่มีค่ะ
อุ้ยเขาจะเล่น LMG ตั้งแต่เกมหนึ่งไม่ได้นะ แปลว่าเขาสาย
เฮ้ย
LMG จริงจังเลย
เดี๋ยว นี่จะเล่น MG ทุกแมตช์จริงดิมึงจะให้เปลี่ยนเลยใช่ไหมนู้น
สโมก
บีเล่นบีเล่นบี
โห
แล้วรอบแรกอะ
รอบแรกก็ LMG 3
บีเลย
เล่นบีเขาเล่นบี
ฝั่งเขาไม่มี snipe ว่ะ B เหรอเขาเล่น
เล่นบี
B เหรอ เออว่ะ A โล่ง
เรามาละ
บีโล่งไหมล่ะ
เราไปทางยาวได้ตัวหนึ่ง
โอ้สองโอ้สาม
ตรงไหนวะ
บีหลังบีอ่ะกำลังกองเขียวอ่ะ
สตันยันละ
โอเค
โหหลังตัวนึง
สตัน
LMG LMG
สตัน โอ้โห
น่าเจ็บเลย
มึงอะเฮ้ย มึงกากาทะลุยันโคนเงาเลยไงวะ
อ้าว
ฝ่ายบอกไหวนะเว้ย
อือหือไหวสองตัวลุมโฮเกอร์ทั้งคู่เลยไหว
โอ้โหหลังกองเขียวอย่างเยอะเลย
เฮ้ยเดี๋ยวไปดูบีให้
ไม่ว่าไม่ได้ว่ะ
ครับครับครับ
เกมนี้ต้องเล่น
ดูบีคนบีคนเดียวพอกลางคนหนึ่ง
MX9 เลย
เดี๋ยวพี่เล่นรถไฟให้
เดี๋ยวดูบีให้
เดี๋ยวผมเล่นกลางให้
ผมเล่นกลางนะ
สังกะสีเนี่ยคนหนึ่ง
ไอพอสเล่นสังกะสีก็ได้เดี๋ยวพี่เล่นกลางให้
มันโดนระเบิดวะ
บีอีกแล้วอ่ะ
เราโดน
บี
ตรงระเบิดโดนระเบิดนะ โค้ตรงนั้นอะ
ต้นรอเลือดรีต้นรอเลือดรี
มีตัวชาร์จผม พี่ระวัง
ตาย
สวยสวยบอม drop บ้านไม้
ตาย
สวยสวยสวยพี่ม่อนแบ่งซีนให้ผมหน่อยเฮ้ยมาตัวพี่เฮ้ย
เฮ้ย ล่าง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 
ตรงไหนล่าง
ล่างบ้านไม้
เฮ้ย พี่โอ้โห
ตาย
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
พี่ล้านผมหมดทุกตัวเลย
เฮ้ย
ดีแล้ว
เอ้ยใจเย็นดิเอาชนะก่อนไหม
ไม่เมื่อกี้เล็งตัวไหนหายหมด
ต้องไม่เลยฮัลโหล
เพิ่งได้เล็งนี่พี่ม่อนเอาตายเลยเมื่อกี้เหมือนพี่ม่อนเก็บกดอะ
เดี๋ยวผมไป
เออเป็นว่าเขายิงให้กับหมดแล้ว
ช่วยบีให้ก็ได้
ต้นรอก่อนนะ
ได้พี่ได้
เดี๋ยวไปช่วยบี
บ้านไม้นะ
สโมก
ใจเย็นใจเย็น
ปิดประตูให้แล้วพี่
เออสโมกปิดชั้นสองแล้วก็ได้
ชั้นสองมันไม่ทันละ
มาแล้วเปล่าวะ
โดนกู
มาแล้วบีมาตัวหนึ่ง
โดนโกดโดนคอนตรงนั้นอะ ตรงนั้นแหละ
หน้าต้นโดนคอน
ตาย
ไม่ใช่ครับ
หน้าต้นโดนคอนเข้า
ชั้นสองตายพี่
ตัวหนึ่ง LMG มาแล้วมาอีกแล้ว
ไม่โดน
อยู่ไหนวะ
ตรงไหนวะโกด
มาอีกแล้วแม่
มาแล้วตรงไหนไอ้กูบอกดิ
ตรงไหนโกดมาแล้วอะ
ไม่แน่ทางยาวอ่ะ
มาแล้วบอกมาแล้ว
ตาย
มาแล้วก็บอกสิตรงไหน คงรู้เนาะมาแล้วมาจากฟ้ามั้งโกด
กำลัง อัพอึ้งอยู่ใช่ปะกำลัง
มาแล้วมาแล้วมาไหนวะ
สังเกตจุดว่าไอ้เหี้ยจุดนั้นมันจุดไหนวะ
มันคงมาจากฟ้านะโกดโอ้โห
คือกูบอกผิดไปกูกลายเป็นตัวตลกอีกแล้วเนี่ย
เหมือนถามว่าอยู่ไหนอยู่ในบ้านบ้านหลังเดียวมั้ง
<laughs>
อะไร
เล่น LMG นะตอนเนี้ยไม่ไหววะแม่งกาดโอ้โหแม่งไม่ให้กูเกิด
เหมือนบอกว่าไปโฮมโปรเนี่ยไปโฮมโปรบอกว่าเอาไอเนี่ย
บ้านไม้ตัวพี่
ไอนี่คงรู้
รอต้น
โดดไปแล้วโดดไปแล้วมันโดดไปแล้ว
เอดันมาเอดันมา
ตายหนึ่ง
เน่ใช่ปะ
โอ้เอสามตัวเอสี่ตัวโอ้โหตายเร็วท้าย
เอเอ
รถไฟเออกว่าจะพูดได้ ลืมว่ามันคืออะไรพี่ม่อนระวัง
ไปเอหมดเลยเหรอ
ใช่ครับ ทำอันนี้ อีกตัว
อุ้ย
เรียบร้อยไอ้โกไอ้พอสไม่ได้ซีน
ไม่ ต้องให้โก้ทำอะไรเลยมั้ง
ใช่โกไม่ต้องทำอะไรละ
แย่งซีนเหรอ
ไอ้ไม่ไอ้
เอ้าโก้ทำอะไรอ่ะ
ที่พูดว่าพอสโดนแย่งซีนเมื่อกี้
สามอีกสามเกมเท่านั้นทุกคนอย่า
ไอ้โก้มาทำอะไรเนี่ย
ตื่นเต้นอย่าตื่นเต้นอย่าตื่นเต้น
มันน่าจะมาเอนะ
น่าจะละ
จะตามหาอะไรจบนี้ก็ไป JWDC แล้ว
เหมือนเดิมเหมือนเดิม ยาวเอล็อกบ้างนะเมื่อตามเมื่อกี้ยาวเอเดินนะ
เอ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 หนึ่งตัว
อุ้ยหน้าต่างมีหน้าต่างมีโอ้ยกี่ตัวเนี่ยบนบ้านไม้เนี่ย
พี่ยิงให้เจ็บแล้วต้นพี่ยิงให้เจ็บแล้ว
ต้นอย่าเพิ่งบุกอย่าเพิ่งบุกมาก
ไม่ทันแล้วมาถึงบ้านไม้แล้ว
หน้าต้นเจ็บ
ครบไม่ทันเดี๋ยว
โอ้มึงอ่ะ
แล้วสวย
ครบไม่ทัน
ตรงทางยาว
ตายสอง
ตรงไหนแล้วโอ้โห
ตัวหนึ่ง
หลังเข้าโกดเอ้ยหลังเข้าพี่ต้น
ตาย
ไหนวะหลังเข้าพี่อะ
เมื่อกี้ยิงแล้วเมื่อกี้ยิงแล้วเมื่อกี้ยิงแล้ว
ตาย
ตัวท้ายเอาจบ
ตอนนี้เขาเล่นสลับไปสลับมามั้ง
บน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 
บนไม้บนไม้บนไม้ ตาย
สวย
เขาเล่นสลับไปสลับมาจนแม่งจับทางได้หมดเลยจริง
สับเกิดคิดว่าเขาจะเล่นไหนวะ
เล่นเอดีกว่าเราเล่นเอเล่นเอเล่นเอ
เล่นเอนะเล่นเอนะ
ไฟนะรถไฟรถไฟ
เอาบอมมาเดี๋ยวเอาบอมเองเดี๋ยวเอาบอมเองไม่ต้องเก็บเดี๋ยวเอาบอมเอง
เดี๋ยวเอาเร็วเลยเดี๋ยวโก้เดินขึ้นรถไฟนะ
สโม กรถไฟ
โคบยาวอย่าโคบยาวให้อย่าโคบยาว
ได้
เลยประตูไปหน่อยนะสโมก
โอ้โห เลยขนาดนี้ยังไม่ได้
ไอ้แม่งสมมติมันไกลจังวะให้มันบังประตูมิดเลย ผมเลยผมกะเลยไปแล้วนะ
โอ้หัวรถไฟหัวรถไฟพี่มันล็อกอยู่มันล็อกบันไดเลย
อุ้ย
ตรงไหนวะ
ไอ้เหี้ยเลือดพี่เหลือเต็มหลอดเลยพี่โดนนัดเดียวเลยวะ
หันไปทางซ้ายเจอเลย นั่นอะข้างป้าเลยหัวรถไฟ
ขวาตัวหนึ่งป้า
เออ ซ้ายตัว
โอ้ย
สวย
ป้าเอามาดิ
ไม่โดนได้ไงวะน่ะ
โอ้
อย่างนั้น
ตายได้ไงวะ
โอ้ย
โอ้
อย่างนั้นยิงไม่โดนว่ะ
เฮ้ยโกหลังโกดไอ้โกดไอ้เรียบร้อย
โอ้ย
ทำไมไม่เล่นซ้ายอ่ะ
ปิงอ่ะ
ปิงโกดมาปิงอะไรวินาทีนี้วะ
ไม่เบี่ยงไปหน่อยอ่ะ
โกดมาปิงวินาที
เบี่ยง
นั้น
นี้
ไปหน่อยอ่ะ
ที่โค้ดยิงคิวที่พ่อต้นยิงได้เมื่อกี้ปิง199อ่ะ
โอ้โห ไอ้โกดปิงเยอะจัด
สโมกลึกๆหน่อยดิสโมกลึกไปหัวรถไฟได้ปะสโมกลึกไปหัวรถไฟ
สโมองหัวรถไฟอ่ะพี่
ใช่ลึกๆเลย
ไกลสุดแล้วเนี่ยอ่ะปลาละ
เดี๋ยวพี่จะลูกซองเดิน
มาตัวแน่ นี่ไงมาละตาย เฮ้ยหัวรถไฟที่เดิมเลยที่เดิมเลย
ตาย
สวยสวยตายละตายละ
หัวรถไฟหัวรถไฟอีกตัวหัวรถไฟอีกตัว
ที่นี่เขาจะเล่น MG
ระวังหลังนะระวังหลังนะ วางนะโคมาหน่อย
ดูหลังให้อยู่
วางเลยวาง
ดูหลังกู
โอ้ยโอ้ย
ไปหลัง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 
หัวรถไฟหัวรถไฟ เจ็บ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 สวย
สวย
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 เอาอย่างน้อยก็ไปเจอ WDC แน่นอน
เหมือนเดิมสโมกหัวรถไฟเดี๋ยวพี่เอาลูกซองวิ่งตัด
เอออย่างน้อย ก็เป็นเกียรติแล้วอะถ้าชนะอย่างน้อยก็ได้เป็นเกียรติแล้ว
อย่างไรก็ WDC
รอคุณอยู่แค่นั้นแหละ
ชิก ชิกชิก
เออพอสก็แค่วัดกับชีกเอง
พี่ไป JWDC คู่ควยมาก
เอาอะไรไปเทียบเขาวะ
กูจะไปเอาอะไรไปวัดวะ
เออในรถไฟตัวหนึ่งไฟไปสูง
แตกแตก
สวยสวยสวยโอเคจบแล้วแหละ มั้ง
พี่อย่าเพิ่งประมาท
อุ้ยอุ้ยโค้งม้าเอ้ยไม่ใช่โค้งม้ากดสวย
เชี่ย
ไปวางเลย
พี่วางพี่วาง
เรียบร้อยอยู่ยาวเอตรงกระสอบปุ๋ย
เอาอย่าเอ เมื่อกี้มันนิ้วติด
โอเค
ยาวเอกระสอบปุ๋ยคอกม้า ทางฝั่งคอกม้า
จะเล่นบ้านไม้แล้วแหละ ไม้บ้านไม้
คอกม้าคอกม้า
โดนระเบิดโดนระเบิดเจ็บเจ็บสวย
สวยไกลระยะล้านเมตรล้านเมตร
ชนะ
SMG ร้านเมตร
<laughs> สวย
UDC จริงๆเหรอ
ก็เป็นยังไงบ้างผมกับคลิปของผมภายในวันนี้นะครับก็เป็นไงทุกคนดูเดือดไหมก็ผมได้เข้ามาอีกรอบนึงแล้วนะครับผมก็ฝากเชียร์ทีมของผมไปเรื่อยๆด้วยนะคนว่าจะไปถึงรอบที่เท่าไหร่นะครับผมก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับผมครับบ๊ายบาย ฟิล
マットメイドイ。
Real quick, I'ma pull up with my shake, ayy. Whip on ice, got myself a couple chips, ayy. Move so fast, I'ma hit you with the stick. I'ma make a couple racks, and you steady hitting licks, ayy. No, I be selling out shows, see my name up in arenas, filling seats up by the roads, no shit, yeah. I don't got.